นิดอรพรรณถูกใส่ชุดดำมาในงานแต่งเพื่อนถึงกับร้องไห้ ล่าสุดนิดอรพรรณวิวาเงียบถูกใส่ชุดดำเหยียบงาน กว่า 17 ปี เส้นทางก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ของค่ายดัง นิดอรพรรณ วัชรพล คือเสาหลักสำคัญ พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้สวยแต่รูปจูบไม่หอมอย่างดาราบางคน แต่หลายคนก็ไม่ลืมว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ของบอสใหญ่ค่ายทีวีชื่อดัง หลายคนยังไม่ลืมว่าเธอคือดาราสาวเจ้าของฟันกระต่าย และลักยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ โดยอรพรรณ วัชรพล หรืออรพรรณ พานทอง ชื่อเล่นนิด เข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2525 จากการชักนำของสุภักษร โดยเล่นภาพยนตร์สั้นสำหรับการประกวดทางโทรทัศน์ จากนั้นนิดก็ได้หันมาเล่นละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง ด้านชีวิตครอบครัว นิดสมรสกับสราวุธ วัชรพล เจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ชื่อดังของเมืองไทย เธอได้ออกจากวงการการแสดงและผันตัวไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ก่อตั้งบริษัท ผู้จัดรายการโทรทัศน์ และละครโทรทัศน์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ และสำหรับทายาทของเธอนั้น เรียกได้เลยค่ะว่าแต่ละคนโตขึ้นมาสวยหล่อ และที่สำคัญมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป จนทำให้ครอบครัวมีความหลากหลาย และสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น กับสไลสลาลัน และสลันวุฒิสามพี่น้องงานดีที่ตอนนี้แต่ละคนก็โตขึ้นมาอยู่ในช่วงวัยรุ่นแล้ว ซึ่งหากถามว่านิดนั้นได้มีการจัดงานแต่งไปเมื่อไหร่ยังไง ก็ดูจะเป็นคำถามที่น่าสงสัย เพราะข่าวคราวการวิวาห์ของเธอและสามีนั้นเงียบหายไป มารู้อีกทีคือแต่งงานมีบุตร3คนแล้ว จนได้คำตอบจากคุณนิดที่มาออกรายการโดยเผยว่า งานเลี้ยงแต่งงานเป็นไปอย่างเรียบง่าย เชิญเฉพาะคนที่สนิทจริงๆเท่านั้น โดยบอกคนที่เชิญมาว่าเป็นการจัดเลี้ยงภายใน ซึ่งมีภาพมาโชว์อยู่ประมาณ 2-3 ใบ แต่ที่เด็ดสุดคืองานนั้นเชิญคุณอ้อมสุนิสามาด้วย แต่การมานั้นทำให้เป็นที่ตรึงใจ เนื่องจากคุณนิดเล่าไปยิ้มไปว่า วันนั้นอ้อมร้องไห้ เพราะว่าเขาใส่ชุดสีดำไป เพราะไม่รู้ว่าที่เชิญไปคืองานแต่งงานนั่นเองค่ะ